สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดดีๆ จากหนังสือลมหายใจเยียวยาใจค่ะ คู่มือความรักตัวเองอะนะคะ เป็นข้อความสั้นๆค่ะ แต่ว่าแฝงไปด้วยไอเดียเรื่องการดูแลใจตัวเองเยอะเลย เป็นวิธีง่าย ๆ ที่เราคิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดแก่นสำคัญออกมาเผื่อจะช่วยให้รับมือกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็ค่ะที่สำคัญคือสร้างความเห็นอกเห็นใจให้ตัวเองมากขึ้น ข้อความนี้เขาเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ดูเหมือนจะเบสิกมากเลยนะคะ คือการฝึกหายใจอย่างมีสติ ข้อแนะนำว่าหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ แล้วก็เน้นย้ำตรงหายใจออกด้วยนะคะ ว่าให้ตั้งใจปล่อยความกังวล ความเจ็บปวด และความเหนื่อยล้าให้ไหลออกไป ฟังดูเหมือน ง่ายๆเนอะแต่ว่าการเริ่มต้นด้วยลมหายใจนี่ มันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่การผ่อนคลายเฉยๆหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ คือ การกลับมาที่ลมหายใจนี่เป็นเหมือน เป็นประตูบานแรกเลยนะครับ ในการดูแลใจตัวเอง ที่ข้อความแนะนำให้หายใจเข้าลึกๆ ออกช้าๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคผ่อนคลายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือดึงสติที่ทรงพลังมากๆเลย การที่เราจดจ่อกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก มันดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ ครับ
อ๋อค่ะ
ช่วยให้เราหลุดออกจากความคิดที่อาจจะแบบวนเวียนอยู่กับอดีต หรือว่ากังวลเรื่องอนาคตไป
ค่ะ
แล้วไอ้การตั้งเจตนาปล่อยสิ่งต่างๆ ออกไปพร้อมลมหายใจออกเนี่ย อันนี้สำคัญมาก มันเหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจเราเบื้องต้นก่อน เป็นการยอมรับไกลๆว่า มีความรู้สึกเหล่านี้อยู่นะ แต่ก็เลือกที่จะไม่แบกมันไว้ทั้งหมดตอนนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับธีมหลักของหนังสือเลยครับ คือการกลับมาเชื่อมต่อแล้วก็ดูแลตัวเองณวินาทีนี้จริง
เหมือนเป็นการกดปุ่ม พักแป๊บหนึ่งให้ตัวเองได้ตั้งหลักก่อนแบบนั้นไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
และพอเราเล่ากลับมาอยู่กับตัวเองด้วยลมหายใจแล้วเนี่ย ข้อความก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือการแสดงความขอบคุณต่อหัวใจตัวเอง มีคำพูดประมาณว่า ขอบคุณนะที่ยังเต้นอยู่เพื่อฉัน ขอบคุณนะที่ยังพาฉันมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ ตอนแรกที่อ่านก็แอบเอ๊ะ ขอบคุณหัวใจตัวเองเนี่ยนะ มันดูเรียบง่ายมากเลย แต่พอหยุดคิดตามมันก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างจริง ๆ นะคะ มันทำงานยังไงคะในเชิงจิตวิทยาการที่เราขอบคุณอวัยวะภายในตัวเองแบบนี้
ครับ ตรงนี้เป็นไอที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ มันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสความคิดเราอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยการที่เราหันมารับรู้ถึงการทำงานของร่างกาย ที่มันดำเนินไปตลอดเวลา อย่างหัวใจที่เต้นอยู่โดยที่เราอาจจะไม่เคยให้ความสนใจมาก่อนเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราแสดงความขอบคุณออกไปเนี่ย มันช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง แล้วก็ความซาบซึ้งในร่างกายในชีวิตของตัวเองขึ้นมาจริง ๆ ครับ
อืม
หลาย ๆ ครั้งเรามักจะมองหาการยอมรับหรือว่าคุณค่าจากข้างนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เลย
ไม่ว่าจะเป็นคำชม ความสำเร็จ หรือสายตาคนอื่นมองมา แต่การฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้วข้างในตัวเองเนี่ย อย่างการทำงานของหัวใจเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงของการยอมรับคุณค่าจากภายใน
อ๋อ
มันคือการบอกตัวเองไกลๆว่า ฉันมีสิ่งดีๆอยู่กับตัวฉันแล้ว ตอนเนี้ย ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็นการวางรากฐานสำคัญของความรักตัวเองเลย
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการหันกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่แล้วจริง ๆ ซึ่งเรามักจะมองข้ามไปจริง ๆ นะคะ
ครับผม
พอเราเริ่มสร้างฐานข้างในแบบนี้แล้ว ข้อความก็ได้บอกว่าชีวิตจะมีแต่เรื่องดีๆ เนาะเขาก็พูดถึงความเจ็บปวดตรงๆ เลย บอกว่า หากคุณกำลังเจ็บปวด โปรดรู้ไว้ว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป แล้วก็ใช้อุปมาลักษณ์ที่เห็นภาพมากๆเลยค่ะว่า เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า มันจะค่อยๆ จางหายไป ฟังแล้วมันก็ ให้ความหวังดีนะคะ แต่ว่า ในขณะที่เรากำลังเจ็บปวดมากๆ เนี่ย การบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป บางทีมันอาจจะฟังดูไม่ง่ายขนาดนั้น มีมุมมองอะไรที่ช่วยเราเข้าใจประเด็นนี้ลึกขึ้นไหมคะ
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนความจริงเลยว่า ตอนเราจมอยู่ในความทุกข์เนี่ย มันยากที่จะเชื่อจริง ๆ ว่ามันจะผ่านไปได้ อุปลักษณ์เรื่องเมฆลอยผ่านท้องฟ้าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันสะท้อนแนวคิดเรื่องอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งทุกอย่าง
อนิจจัง
ครับ ซึ่งรวมถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วย สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ข้อความนี้พยายามจะสื่อ อาจจะไม่ใช่แค่การบอกให้อดทนรอนะอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการชวนให้เราลองสังเกตความรู้สึกนั้น เหมือนกับเรากำลังดูเมฆบนฟ้าอยู่นะครับ คือรับรู้ว่า เออ มันมีอยู่จริงนะ ความเจ็บปวดนี้
ค่ะ
แต่ให้มองมันในฐานะปรากฏการณ์ชั่วคราวที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราที่จะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การมองแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าความเจ็บปวดมันจะหายวับไปทันทีนะครับ
ค่ะ
แต่มันช่วยลดความรู้สึกท่วมท้นหรือ overwhelm ลงได้ ช่วยให้เรา มีระยะห่างจากความรู้สึกนั้นนิดหน่อย พอที่จะไม่ถูกมันกลืนกินไปทั้งหมด แล้วก็เริ่มเห็นว่ามันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเราครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บปวด แต่เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อมันแทน ให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่สิ่งที่แบบคงที่ตายตัว
ใช่ครับ ใช่
แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอีกประเด็นหนึ่งที่ข้อความพูดถึงเลยค่ะ คือเรื่องการยอมรับความเปราะบาง ที่เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และที่สำคัญมากๆ คือ การร้องไห้ก็ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการปล่อยให้หัวใจได้เยียวยาตัวเอง อันนี้ดิฉันว่าท้าทายความเชื่อที่สังคมส่วนใหญ่ชอบบอกเรามากๆเลยนะคะ ที่ว่าต้องสู้ๆต้องเข้มแข็งเข้าไว้ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ท้าทายบรรทัดฐานทางสังคม หรือ social norms มาก ๆ เลย ที่มักจะแบบเชิดชูความเข้มแข็ง แล้วก็กดทับการแสดงออกถึงความเปราะบาง
จริงค่ะ
ข้อความนี้กำลังบอกเราว่า การยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลาน่ะ มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะ แต่มันคือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของเราต่างหากครับ
อืม
และจุดที่สำคัญมาก ๆ คือ การตีความการร้องไห้ใหม่ มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรือความพ่ายแพ้เลย แต่ในทางสรีรวิทยาและจิตวิทยาแล้วเนี่ย การร้องไห้มันเป็นนกลไกตามธรรมชาติ ในการปลดปล่อยความเครียด ความเศร้า หรือความอัดอั้นตันใจออกมา
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันเป็นการระบายแรงดันทางอารมณ์ออกมา เพื่อให้ระบบประสาทและจิตใจได้ปรับสมดุล แล้วก็เริ่มกระบวนการเยียวยาตัวเองจริงๆ
ค่ะ
การมองว่ามันคือการเยียวยา ไม่ใช่ความอ่อนแอเนี่ย จึงเป็นการคืนคุณค่าให้กับการแสดงออกทางอารมณ์ที่จำเป็นมากๆต่อสุขภาวะที่ดีของเราครับ
การตีความใหม่เรื่องการร้องไห้นี่ทรงพลังมากเลยค่ะ เหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างจริง ๆ นะคะ
ครับผม
พอเรายอมรับความรู้สึก ยอมรับความเปราะบางได้มากขึ้นแล้วเนี่ย ข้อความก็แนะนำการกระทำที่เป็นรูปธรรมขึ้น เพื่อแสดงความเมตตาต่อตนเอง เช่น การโอบกอดตัวเองเบาๆ แล้วก็มีการใช้คำยืนยันหรือ affirmation กับตัวเอง อย่างเช่น ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันเลือกที่จะรักและดูแลหัวใจของฉัน ทั้งการกระทำทางการง่าย ๆ อย่างการกอดตัวเอง แล้วก็คำพูดเหล่านี้มันส่งผลต่อความรู้สึกข้างในเราได้ยังไงบ้างคะ มันเป็นแค่การปลอบใจผิวเผินหรือว่ามีอะไรลึกกว่านั้นคะ
มีอะไรลึกกว่านั้นแน่นอนครับ คือการกระทำทางกายอย่างการโอบกอดตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์นะครับ สัมผัสที่อ่อนโยน โดยเฉพาะจากตัวเราเองเนี่ย มันส่งสัญญาณโดยตรงไปที่ระบบประสาทเลย
อ๋อ
มันสามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความผูกพัน ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ช่วยลดความเครียดได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เป็นการสื่อสารกับร่างกายในระดับที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย
ว้าว
ส่วนคำยืนยันหรือ affirmation พวกนั้น ถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับ โดยเฉพาะคำว่า ฉันให้อภัยตัวเอง กับฉันปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ มันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับ แต่มันคือการประกาศการตัดสินใจอย่างมีสติ
การตัดสินใจ
ครับ การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่แย่ หรือเราต้องรับผิดชอบอะไรเลย แต่คือการตัดสินใจที่จะไม่แบกรับความรู้สึกผิดหรือโทษตัวเองต่อไปแบบไม่สิ้นสุด เพื่อให้เราเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ
การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือการยอมรับความจริง แล้วก็หันเหพลังงานของเรามาโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ ซึ่งก็คือการดูแลใจตัวเองในปัจจุบันนี้แหละครับ
อืม
การพูดว่าฉันเลือกที่จะรักและดูแลหัวใจของฉัน จึงเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์หรือ intention และการรับผิดชอบต่อสุขภาวะทางอารมณ์ของตัวเองอย่างแท้จริง มันคือการยืนยันว่าเรามีพลังที่จะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองได้ครับ
เป็นการเลือกที่ต้องอาศัยความตั้งใจจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่พูดตามไปเฉย
ใช่ครับ ต้องมีเจตนาที่ชัดเจน
ๆ แล้วข้อความก็ตอกย้ำเรื่องคุณค่าและการดำรงอยู่ของเรา ด้วยคำยืนยันที่ดิฉันว่าสวยงามแล้วก็ให้กำลังใจมากๆเลยค่ะ คือ ลมหายใจทุกครั้ง คือของขวัญ ชีวิตทุกวันคือโอกาสใหม่ และคุณมีคุณค่าเกินกว่าจะวัดได้ แล้วก็จบด้วยข้อความสรุปที่เหมือนแบบอบอุ้มเราไว้เลยว่า วันนี้คุณปลอดภัยแล้ว วันนี้คุณเพียงพอแล้ว และวันนี้คุณคู่ควรกับความรัก ความสงบและความสุขที่สุด ทั้งหมดนี้มันร้อยเรียงกันยังไงคะ มันนำไปสู่บทสรุปที่ว่าวันนี้ฉันโอเคแล้วได้ยังไงคะ
ครับ มันคือการสังเคราะห์แก่นของการเดินทางทั้งหมดที่เราคุยกันมา เข้าด้วยกันอย่างสวยงามมากครับ เริ่มจากการกลับไปสู่สิ่งพื้นฐานที่สุด แต่ก็ล้ำค่าที่สุดที่เรามีคือ ลมหายใจและชีวิต
ค่ะ
การมองว่ามันคือของขวัญและโอกาสใหม่ทุกๆวันเนี่ย เป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากที่อาจจะมองว่าเป็นภาระหรือเป็นความเคยชิน กลายเป็นความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้รับมา
อืม
จากนั้นการยืนยันว่ามีคุณค่าเกินกว่าจะวัดได้ อันเนี้ยสำคัญมาก มันคือการทวงคืนอำนาจในการนิยามคุณค่าของตัวเองกลับมา ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับมาตรฐานข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ รูปร่างหน้าตา หรือสถานะทางสังคมอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันคือการยอมรับคุณค่าที่มีอยู่แล้วโดยเนื้อแท้ หรือ inherent worth ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
คุณค่าที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ และสุดท้ายการลงท้ายด้วยวันนี้ วันนี้คุณปลอดภัยแล้ว วันนี้คุณเพียงพอแล้ว วันนี้คุณคู่ควร มันคือการดึงทุกอย่างกลับมาสู่ปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงเลย มันไม่ได้บอกว่าปัญหาทุกอย่างจะหายไปในพริบตานะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย และความรู้สึกมั่นคงภายในใจ ณวินาทีนี้ ว่าถึงแม้โลกภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ในพื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้ฉันปลอดภัย ฉันดีพอ และฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ การยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขในปัจจุบันขณะนี้แหละครับ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความสงบสุข และความสุขที่แท้จริงจากข้างใน ที่ข้อความนี้ต้องการจะสื่อ
นั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ พลังของการกลับมาอยู่กับปัจจุบันผ่านลมหายใจ
ครับ
การฝึกความกตัญญูต่อสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
การยอมรับความไม่เที่ยงแท้ของอารมณ์ แล้วก็ความเปราะบางของตัวเองโดยไม่ตัดสิน
อืม
การตัดสินใจเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวาง และการตระหนักถึงคุณค่าในตัวเองที่มีอยู่เดิม โดยไม่ต้องการการพิสูจน์จากภายนอกเลย
ถูกต้องเลยครับ ครบถ้วนเลย และถ้าจะให้ข้อคิดสุดท้ายที่ต่อยอดจากข้อความนี้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือการตระหนักว่า เครื่องมือทั้งหมดที่เราพูดคุยกันวันนี้ ลมหายใจ การสังเกต การขอบคุณ การโอบกอดคำพูดดีๆ กับตัวเอง มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอโอกาสพิเศษ หรือต้องไปหาที่เงียบๆสงบๆทำเสมอไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ได้ในทุกขณะของชีวิตประจำวันเลย อาจจะเป็นตอนรถติด ตอนรอคิว หรือตอนที่รู้สึกแบบท่วมท้นไม่ไหวขึ้นมา
ค่ะ
แค่กลับมารับรู้ลมหายใจสักครู่ หรือส่งความรู้สึกขอบคุณเล็กๆ ให้ร่างกาย หรือพูดคำปลอบโยนในใจเบาๆ มันคือการฝึกฝนที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา จริง ๆ ครับผ่านแค่เจตจำนงที่จะกลับมาดูแลหัวใจของเราเอง มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็อยู่กับเราเสมอจริง ๆ ครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ทำให้รู้สึกว่าการดูแลใจเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง หรือต้องมีสถานการณ์พิเศษอะไรเลย วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดดีๆ จากลมหายใจเยียวยาใจกันไปพอสมควรแล้วนะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญกันดูนะคะ มีส่วนไหนในร่างกาย หรือในใจที่กำลังส่งสัญญาณว่าต้องการการดูแล หรือการรับฟังเป็นพิเศษในตอนนี้บ้างไหมคะ หรือลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราลองฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในร่างกาย หรือแค่ลมหายใจเข้าออกในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองหรือความรู้สึกที่เรามีต่อวันธรรมดาธรรมดาของเราไปได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปสำรวจกับตัวเองดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ